ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร FC ช่องหนุ่มอุบลคนตะการทุกคนนะครับผม มื้อนี้บ่าวเกมกับพาพี่พาน้อง มาเบิ่งควายงามทางร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง อยู่ที่อำเภออาจสามารถนะครับผม มีควายสาวน้อยตัวหนึงนะครับผมเป็นควายแห่งอนาคตนะครับผม รายละเอียดเป็นจังไดลูกเต้าเล่าไผกับเจ้าของเพิ่นผู้ใด พาพี่พาน้องไปทำความรู้จักกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับพี่
ไอพี่เท่นะครับ
พี่เท่เนาะครับเนาะ
ซื้อเหรียญเนาะเอาซื้อเหรียญกันนั่นล่ะ
ครับซื้อเล่นก็ได้ครับพี่
แมนแมน
พี่เท่เนาะพี่เนาะ
แมน
ที่ตั้งของเฮานี่อยู่บ้านใดครับพี่
บ้านแค้นตำบลโหราอำเภอสามารถครับ
บ้านแคนตำบลโหราอำเภออาจสามารถจังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ครับ
082
082
701
701
3336
3336 นะครับผม
ครับ
มือนี้พี่มีควายเปิดราคา1ตัวเนาะพี่เนาะ
แมนครับ
เดี๋ยวเราจะมาฟังประวัติแล้วก็เรากอของเขานะครับผม ตัวนี้เรามีซื้อป่ะพี่
มีครับน้องออมแอมน้องออมแอม
ออมแอมเนาะพี่เนาะ
สิน่ารักได้ครับน่ารักอนาคตไกล
<laughs> น่ารักนะครับน้องออมแอม
<laughs> เมืองเอา
เราเป็นลูกผู้ใดครับพี่
เป็นไอแม่เป็นไอเพชรอุบลครับ
แม่เป็นเพชรอุบล
แมน
อ๋อสายเพชรอุดรพ่อเด็กครับพี่
พ่อไอ้เก้าเจริญ
พ่อเก้าเจริญเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เอกสารเขามีอยู่แม่นบ่
มีครับมีใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดครบเนาะ
ผม
อายุของเขาเด้พี่
8 ถึง 9 เดือนครับประมาณมันสิเขา9 เดือนนั่นแหละ
8 เดือน 9เดือนจะเข้า9เดือนเนาะ
แมนแมน
เขามีใบอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ใบหลอดครบนะครับเอกสารนะครับผม ราคาเด้ครับพี่
เปิดใบที่185,000
ราคา 185,000 บาทนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นควายสาวน้อยนะครับผมเพิ่งจะได้8-9 เดือนนะครับผม <laughs> หนางามเนาะแม่เนาะ นี่ครับรายละเอียดลำโตนะครับผมกระดูกแข้งขาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง แข้งขาเล็บนะครับเล็บม่นเล็บน้อยกอดดีนะครับผมส่วนสูงของเขาเด้ครับพี่
123
ประมาณ 122 23กับวัดนี่ครับพื้นบ่ได้วัดพื้นปูนเนาะพี่เนาะ
หรือ22 23ครับ ครับผม
เป็นพื้นนุ่มๆพื้นหญ้านะครับผมนี่ เบิ่งกระดูกเดี๋ยวเพิ่งไล่ละเอียดลำตัวพี่เอาจูงยางเข้ายางเขามากว้างๆนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรายละเอียดพวก หน้าตากระดูกแข้งขานะครับผม นี่นะครับผมเบิ่งครับเขายังกลมๆนะครับผมนี่ควาย8-9 เดือนนะครับอัตลักษณ์นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับผม ข้อ3อ่องเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งดูแข้งดูขานะครับผมมีขวัญคำนาคุ้นหลังนะครับพี่น้องเบิ่งบันท้ายนะครับผม ตำหนิสำคัญบ่มีเนาะครับพี่เนาะ
บ่มีครับรับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิสำคัญทุกอย่างนะครับผม
ครับผม
ขาทกหางดอกเนาะพี่เนาะ
ครับ
นมกับซีเต่าอยู่เนาะพี่
ครับ
เบิ่งครับพี่น้องเงาหางนะครับผมจิ้มสวยนะครับผมนี่ เงาหางใหญ่ครับผม ปลายหางยาวครับผม
ครับ
ยาวเลยคอขาเลยนะครับผมเบิ่งเล็บครับเล็บน้อยนะครับผม เบิ่งรายละเอียดขนสีออกดอกเหล้านะครับผมงามดีนะครับผม ราคานี่ต่อรองได้บ่พี่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะได้หลายได้น้อยกะลองพูดคุยเนาะพี่เนาะ
ครับผม ครับ
ลองพูดคุยเบิ่งนะครับผมเบิ่งครับลำโตข้อครับข้อหนาข้อกายดีนะครับผมประทัดหลังตรงครับพี่น้องเบิ่งครับควายยังอายุน้อยๆนะครับผม แต่เนื้อหนังเขาเนี่ยครับพี่น้องเบิ่งครับ กินยาเก่งบ่พี่
เก่งครับ <laughs> เรื่องกินยานี่
อาหารเนี่ยครับเขากินไป
ก็
อาหารพวกอาหารข้น
แม่นก็ให้กินอาหารเทิงห้ำเทิงอาหารเม็ดนี่ครับแน่
อ๋อมีบ้างเนาะ
แม่นมีบ้าง
กะกินแล้วเนาะกินเป็นแล้วเนาะอาหารเม็ดเนาะพี่เนาะ
แม่น แม่นแม่นกินเป็นครับ
นี่ครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นควายสายพันธุ์ครับควายพันธุกรรมนะครับผมเบิ่งครับ หน้าเอิกกว้างครับพี่น้องเบิ่งครับ เอิกกว้างเบิ่งดูแข้งดูขาครับพี่น้องเล็บชิดนะครับผมเล็บสวยนะครับผมหน้าตาหน้าโหนกครับหน้าเต็มดี หัวหมอท่องครับพี่น้องเบิ่งครับ มาพูดมาคุยเอาเนาะพี่เนาะ
ครับ
มาเบิ่งกะเน้นให้เบิ่งตัวจริงแหละครับพี่น้องมันจังสิ ถือใจผู้ซื้อครับผมขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันสำหรับผมนี่จะเป็นคน มาทายพี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับผมเพื่อพี่น้องทางไกลนะครับผมมาเบิ่งบ่ได้นะครับผมบางคนอยู่ภาคเหนือภาคกลางจังซี่นะครับมาเบิ่งบ่ได้อยู่ต่างจังหวัดไกลๆกันมันก็บ่สะดวกในการเดินทาง กะเบิ่งคลิปแล้วนะครับผมสนจิตสนใจนะครับผมกะพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นเลยนะครับผมเป็นคนไทยซื่อๆนะครับบ่ได้เป็นนายหน้าบ่ได้เป็นหยังนะครับผมนี่ครับเบิ่งไหล่กว้างครับพี่น้อง ไหล่กว้างหลังครับ นี่ครับสายเจ้าแบงค์ครับเก้าเจริญนี่เขาเป็นลูกเจ้าแบงค์จะมีเอกลักษณ์นะครับผมเส้นหลังเขาจะเข้มนะครับผมพี่น้องเบิ่งครับเส้นหลังจาก สันข้อนี่จะเข้มไปเลยนะครับผมไปหลังจนถึงบั้นท้ายเลยนะครับผมนี่มันเป็นการทรงพันธุกรรมของเจ้าแบงค์ครับพี่น้อง เจ้าแบงค์ก็คือพ่อเก้าเจริญนะครับนี่ เขาก็เป็นศักดิ์ของหลานเจ้าแบงค์นะครับผมเป็นลูกเก้าเจริญเบิ่งครับจะมีเอกลักษณ์ของเขาครับขนของเขาจะออกเหลืองๆ กะเบิ่งเอานะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วมักชื่นชอบกะติดต่อกับเจ้าของได้เลย พี่ครับเบอร์โทรอีกครั้งนะครับพี่
082
082
701
701
3336
3336 ที่ตั้งกับบ้านแค้นเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ตำบลโฮราอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมโอ้มีควายงามอยู่คือกันนะครับผมมื้อนี้บ่าวเกมก็มีโอกาสดีครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาเชิญชมนะครับผมควายทางร้อยเอ็ดนะครับผมกะโอ้เป็นควายที่งามคือกันครับบ่แพ้ทางขอนแก่นอีกหม่องหนึงครับพี่น้อง
ครับ
เอานะครับผมสนจิตสนใจเด้อพี่น้องเด้อ 180,000 บาทสำหรับรายละเอียดผมก็ถือว่าทายให้พี่น้องได้ชม ละเอียดในระดับหนึ่งคันบ่ยังบ่คักใจกับมาเบิ่งอยู่คอกพี่เราเลยพี่อยู่ตลอดแม่นบ่พี่
อยู่ตลอดครับ
โทรมาก่อนเนาะพี่เนาะโทรมาก่อนนะครับผมแล้วก็จังเข้ามาเบิ่งนะครับผม
แม่นครับ เน้นชมตัวจริงเลย
เน้นชมตัวจริงแต่คันมั่นใจ
<laughs>
กะ จัดได้เลยนะครับผมบ่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าเฮากับประกันพวกตำหนิ
แม่น ประกันทุกอย่างแม่นครับ
ประกันทุกอย่าง
แม่นครับ
คันมีก็คืนกันเนาะพี่เนาะ
แม่น
ก็ตามการซื้อการขายปกตินะครับคันว่าประกันแล้วคือประกันนะครับผม
แม่น แม่นสันประกันเฮาคือเว้าไปเลยประกันครับ
แม่นบ่แม่นว่าขายไปแล้วขาดไปแล้วบ่รับผิดชอบหยังจักอย่าง
บ่ อืม
อันนี้มันก็ ใส่บ่ได้ดนขายบ่ได้นานเนาะพี่เนาะ
แม่น ครับ
เขาขายโดยความซื่อสัตย์สุจริตดีกว่านะครับผมแพงแบ่งปันนะครับผมเป็นการซื้อการขายเป็นการทำมาหากินเนาะพี่เนาะ
แม่น แม่น แม่นครับ
ยึดถือโดยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วพี่น้องมันยังอยู่น้ำกันได้โดนๆนะครับผม อาชีพนี้เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่เนาะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ ครับ